บริษัทณรงค์ซีจำกัดซึ่งเป็นผู้ส่งออกอาหารทะเลไทยนั้นถูกอัยการสหรัฐค่ะ ยื่นร้องศาลใช้ซอฟต์แวร์ผิดกฎหมาย และต้องมีการจ่ายค่าไกล่เกลี่ยคดีถึงหมื่นดอลลาร์สหรัฐค่ะ คดีนี้นับเป็นคดีแรกของไทยและของของโลกด้วยที่ถูกดำเนินการภายใต้กฎหมายการแข่งขันทางธุรกิจที่ไม่เป็นธรรมฉบับใหม่ของสหรัฐ หรือที่เรียกว่า UCA ติดตามจากรายงานของคุณโสธิดาโชติวิจิตร
ที่นี่คือ Narong Seafood บริษัทส่งออกอาหารทะเลที่เพิ่งไกล่เกลี่ยคดีใช้ซอฟต์แวร์ผิดกฎหมายไปสำเร็จด้วยเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามแสน บาท ไปเป็นรายแรกของโลก ที่นี่มีรายได้จากการส่งออกประมาณ สองพัน ล้านบาทต่อปี และตลาดกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะรัฐแมสซาชูเซตส์ และเมื่อราวกลางปีที่ผ่านมาก็ได้รับจดหมายที่อัยการสหรัฐ ยื่นร้องศาลเรื่องใช้ซอฟต์แวร์ละเมิดลิขสิทธิ์ โดยมีทางเลือกให้สองทาง คือตั้งทนายสู้คดีหรือเจรจาไกล่เกลี่ย
ค่าใช้จ่ายในการสู้คดีเอ่อน่าจะการการการไกล่เกลี่ยก็น่าจะสูสีกัน แต่ว่าปัญหาคือว่าเราอยากให้ลูกค้าเรามีความสบายใจในสินค้าของเรานะครับ แล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่าได้บริโภคสินค้าที่มันถูกต้อง นะครับคือคือคือผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าสินค้าผมถูกละเมิดทางสูตร หรือว่าทาง อาร์ แอนด์ ดี เพราะเรา invest ไปตั้งเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการมีคนมา copy ไปเนี่ยเราก็คงไม่ค่อยชอบใจนักเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลูกค้าเราสบายใจมากกว่า
บริษัท Narong Seafood ถูกร้องเรียนภายใต้กฎหมายการแข่งขันทางธุรกิจที่ไม่เป็นธรรมฉบับใหม่ของสหรัฐอเมริกา หรือ UCA ถูกตั้งขึ้นเพื่อปกป้องลิขสิทธิ์ทางปัญญาด้านซอฟต์แวร์ที่ส่วนใหญ่ผลิตจากสหรัฐอเมริกา โดยบังคับให้ประเทศคู่ค้าใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกกฎหมาย ไม่ใช่ ไอ ที เถื่อน ซึ่งมีต้นทุนต่ำกว่าและถือเป็นการได้เปรียบทางการค้า ถ้าผู้ประกอบการไม่ยินยอมก็ต้องเสี่ยงกับบทลงโทษค่าเสียหาย หรือคำสั่งศาลไม่ให้จำหน่ายสินค้าอีกต่อไป ส่วนภาพรวมของประเทศไทยปีนี้มูลค่าซอฟต์แวร์ที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์คิดเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งลดลงกว่าปีที่แล้วราว สามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท แต่ที่ยังไม่มีการปราบปรามอย่างเต็มกำลัง เพราะนี่คือประเด็นอ่อนไหวของประเทศที่จะทำให้เรากลายเป็นเป้าโจมตีทางการค้าได้
ถ้าเกิดมีประเทศคู่แข่ง เอาผลการจับของเราเนี่ย มาโจมตีหรือไประงับสินค้า ผมไม่ผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเราคิดว่ามันไม่เหมาะที่เราจะไปวิ่งไล่จับ เราควรที่จะทำยังไงก็ได้ให้บริษัทในไทยเนี่ยรู้ เพียงแค่ปฏิบัติตามกฎหมายลิขสิทธิ์ปัจจุบันเท่านั้นเอง
รองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ อธิบายวิธีการถูกจับได้ว่าละเมิดลิขสิทธิ์ทางซอฟต์แวร์นั้น เกิดขึ้นเมื่อผู้ใช้งานอัปเดตโปรแกรม ข้อมูลก็จะถูกส่งไปยังฐานที่สิงคโปร์ จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบ ไอ พี ว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้เพื่อการพาณิชย์หรือไม่ ถ้าใช่จะส่งนักสืบลงพื้นที่ ถ่ายรูปเก็บข้อมูล และเอาหลักฐานมาแจ้งความในฐานะผู้เสียหาย จึงจะเริ่มขั้นตอนการตรวจค้นเจ้าหน้าที่จะเข้ามาตรวจเช็คคอมพิวเตอร์ในออฟฟิศรายเครื่อง ดังนั้นแม้แต่เครื่องที่ลบโปรแกรมออกไปแล้ว ก็ยังสามารถจับหลักฐานได้ จากนั้นจะรายงานผลให้ทราบภายในหนึ่งอาทิตย์หลังจากการตรวจสอบ หลังจากที่ไกล่เกลี่ยคดีไปเรียบร้อยนะคะ ที่นี่ก็ลงทุนลงซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องค่ะ กับคอมพิวเตอร์ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อย เครื่องด้วยเงินประมาณ สาม ล้านบาทค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นเงินจำนวนมากนะคะ ก็คงดีกว่าการเสียชื่อเสียง หรือทำการค้าอยู่บนความไม่ถูกต้อง และถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการให้ความร่วมมือ ก็ดีกว่าให้ตำรวจนะคะ มาจับหรือถูกฟ้องและกลายเป็นเป้าของต่างชาติค่ะ โสธิดา ชนวิจิตร ข่าวสามมิติ รายงาน